อ่าสวัสดีครับทุกคนอยู่กับพี่แคปเหมือนเดิมนะครับ วันนี้พี่บอกว่าพี่มีกิจกรรมที่เข้ามาคือ skin ปืน ที่ให้ลุ้นรับใช่ไหมเนี่ย เนี่ย skin ปืนตามนี้ใช่ไหมครับ อ๋อที่แรกก็เป็นที่นี่ เนี่ยก็เก็บโทเค็นก็ไปแลกใช่ไหมนี่ก็แลกมาแล้วพี่แลกเอาสกาไททันมาเล่น อยากได้สกาไททันเนี่ย เราลองดูดีกว่าครับผม เดี๋ยวไป สลับยิงเป้าก่อนแป๊บนึงนะครับ ก็เข้ามาสนามยิงเป้าแล้วครับผมพี่จะบอกว่า ปืนสกาปืนเนี่ย อืมเข้าหัวดีมาก แบบ ไม่ค่อยติดหัวนะ คือแบบ ก็ยิงหัว อืม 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 อืมก็ตามนี้ครับผมก็เดี๋ยวไปเล่นกันดีกว่าครับ แบบ skin ไททันแบบเช่าครับผม โอเคเข้ามาในเกมนะครับผมอยู่ใน ด่าน เกาะทะเลทรายมั้ง อยู่ในโซนทะเลทรายเนาะ มาครับ ตอนแรกจะโหลดคนเดียวหน่อย ลืมตั้งปิดปุ่ม หาหา หาคนอีก ไปไหนดิไปแบบ
ไปตรงนั้น
อยู่แล้วกันเดี๋ยวถ้าไอ้ท่าเรือกัน ตอนแรกจะให้เพื่อนโหลดเนาะไม่รู้ใครถ้าเขาผ่านมาเจอคลิปนี้ก็ฝากทักทายให้ได้นะว่าใช่เป็นตัวเขาไหม โดดหินเลย ดูนี่เราจะได้ที่เท่าไหร่กัน ก็มีกิจกรรมปักธง มีกิจกรรมปักธงมาเนาะก็ หนึ่งใน top แปดมั้งหนึ่งถึงแปดอะใน top แปดคนเนี้ยจะได้ภาพปักธงครับผม พี่ก็ไม่รู้รายละเอียดมากหรอก เฮ้ยคนชิบหายมีคนมาอีก
ขอของหน่อย
โอ้โห ย โอ้ติดติดติด ติดอะไรกันเนี่ย โอ้โห คน วิ่งเลยครับเอ๋วิ่งเลยครับ ขอโทษครับ
มานี่เร็ว
ไม่ใช่
ขอโทษ
ขอโทษแล้วกัน เอาเพื่อนล้มแล้ว ไม่เป็นไรเรา
ขอบคุณนะ
แป๊บแป๊บเดี๋ยวเดี๋ยวชุบให้แป๊บนึง มาได้สกาแล้ว แป๊บนึงนะแป๊บนึงหาเหรียญก่อน สกาครับ จะเล่นออกพี่จะเล่นสกาทั้งเกมเลย แป๊บนึงนะ หาเหรียญก่อน รู้สึกเหมือนวิ่งช้าวะ หรือว่าคิดเอง แบบนี้ครับเพื่อนเดี๋ยวเราจะวิ่งไปชุบให้ โอ้โหคน โอ้ตายแล้ว ใจเย็นเพื่อนใจเย็น ไปไหนมาไหน เตี๋ยวไส้เลย อันตรายเนี่ย คือนั่นตั้งแต่มีกิจกรรมปักธงมาแม่งเขางัดสิ่งออกมายิงกันแบบ กันนี้ไม่รู้มีโป๊เปล่า สี่ร้อยเหรียญน่าจะพอแล้วมั้ง อีกตรงนี้อีกกล่องนึง โอเคสองพัน ก็ดีๆไปด้วยกันแถมแถม ขอเปิดลูกนั่นนี่นะกัน ร้านค้าอยู่ตรงนู้น
ไปตรงนั้น
ไม่เจอคนนะ แบบน่าจะไม่เจอคนแบบวิ่งผ่านเอ๊ะเอบีบีแบบนี้ไม่เอานะพี่แบบ อะไรจะกดมาคนเดียวหน่อย โอ้กำแพงอีก เจอแต่กำแพง กำแพงที่ฝั่งก้างกำแพงที่ฝั่งก้างก็เหมือนใจคนเราอะ
พบศัตรูแล้ว
มันมัน เฮ้ย ไปซื้อที่อัพลืมซื้อที่อัพเลย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องซื้อที่อัพไปเลยอัพเป็นเรื่องสามไปเลย ขอปืนรูดเลยกันแบบถ้าไม่ชิดเนี่ย พี่เขาเล่นสกาด้วยเนี่ยรีวิวปืนสกินสกาด้วยแบบเออขอปืนรูดไว้ป้องกันตัวกัน มีอะไรอีกไหม ไม่มีโอเค งู งูจะน่าจะงงแบบพี่หันจออะไรของพี่เนี่ย หนูมึนตา หนูลายตาหมดแล้ว ตั๋วโอ้โหเขาจะซื้อตั๋วหน่อย
ไปตรงนั้น
ไป อะไรอะไรลงมา คนเหรอ โอ้โห รถพี่ฟูด กินเห็ดก่อนกินเห็ดแล้วมีมีพลัง มาแล้ว เดี๋ยวพี่วิ่งไปอยู่ให้ เอ้า เพื่อเราอยู่นิ่งเลยเป็นอะไรหรือเปล่า อันนี้มีชายไหนมีบังเกอร์ใกล้บ้าง ก็มีแต่
ไปตรงนั้น
ตรงกลาง
มานี่เร็ว
มานี่มานี่เอาของ อันนี้คลิปไม่น่าซื้อเลย โอเคก็กิจกรรมครั้งนี้ยังมีแบบ ข้างในโอเค ไป ก็กิจกรรมนี้น่ามีอะไรบ้างเหรอน่ามีตัวละครมาใหม่หนึ่งตัวแล้วก็มีการอัปเดตร้านค้า ก็อะไรหลายๆอย่างเนาะคนน่าจะรู้แล้วเนาะการอัปเดตร้านค้า บางคนน่าแบบไปรู้แบบช่องอื่นมาแล้วเออพี่เขาหนูรู้แล้วมีคนมารีวิวแล้วพี่ต้องมาพูดหรอกก็อยากจะพูดอะ มีคนไหม มีคนเปิดบังเกอร์แล้ว มีคนเปิดบังเกอร์ตรงนี้แล้ว กัน
ไปตรงนั้น
อืม อ่าเอ้ยยิงคมเกิน ลาดแม่งเลย
พบศัตรูแล้ว
ไม่มีสกบยิง อืม ต้องใจเย็น เพื่อนบุกแล้วครับตอนนี้ ไม่มีอะไรเลยเหรอ ไม่มีอะไรเลย เอ้ย
ไปตรงนั้น
ร้อย ยาใหญ่ไปไหม อืม ตัดสินใจลำบากเลยมีอะไรบ้าง
พบศัตรูแล้ว
ตรงไหนตรงไหน มันก็ถอยไวเนาะไม่บอกไม่รอกันเลย โอ้ยยิงอะไรของข้าเนี่ย เรียบร้อย กำแพงจีน ยากองใหญ่เลย อืม โอ้ย
พบศัตรูแล้ว
ใจเย็นลูกสนไม่ค่อยมีเลย แม่งคนมาจากไหนเยอะแยะแล้วเนี่ย เพื่อนไปนู่นแล้ว เราจะไปตามไหม ดูกัน ร้อยที่ที่หนึ่งเฉย โอ้โหขอบคุณที่รับชมพี่นะก็ยังกด subscribe พี่เลยครับเดือดมากเลยเปิดตะกาก็ดีนะจริงยิงไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย